กินอะไรกัน
ยำไก่แซ่บครับ
ไหนไก่แซ่บ นี่หน้าตาสิ
ไม่มี
โอ้ของป้ากินผัดกะเพราไข่ดาวไข่เยอะๆนี่ดูไข่
เฮ้ยขอไข่เลยดิฟองนึง
ไปดู
ขอไข่หน่อย
ไข่อะไร
เขาขอสั่งไข่ดาวไม่สุกเลยว่าฟองนึง
แม่ว่ากินอะไร
อันนี้นะแม่กะเพราหมูสับ
ได้ นี่ดูไข่ดาวไข่ไข่ดาวอยู่นี่
สั่งไข่ดาวไม่สุกได้ไหม
ไหนเอาอะไร
สั่งไข่ดาวได้ไหมเอาไข่ดาวไม่สุก เอาไม่ไม่
นั่นของของพ่อสั่งแล้ว
ไม่ถึงเอาไข่ดาวเฉยๆไข่ดาวเฉยๆได้ไหม
หนูเอาอะไร เองสั่งอะไรไป
ก็ยำไก่แซ่บ
ยำไก่แซ่บเอาแม่ค้างั้นเพิ่มไข่เป็นสองฟองมาคิดลงไปเอาไม่สุกนะ
ขอบคุณครับ เย่ไข่ดาวไม่สุก ว้าว
ว่าอะไร
ของผม
เหรอไหนดูหน้าตาสิ
นี่ครับ
โอ้นี่ดูของน้องเซน
ภาคอีสาน
อะไรอ่ะ
อีสาน
ไก่แซ่บเหรอ
ใช่ครับอีสาน
โอเค